สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมก็เบอร์โทรติดต่อผมอยู่ท้ายคลิปนะครับ สนใจองค์ไหนโทรหาผมได้โดยตรงเลยครับ มาเริ่มที่องค์แรกนะครับ องค์แรกเป็นพระซุ้มกอพี่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยครับ เป็นพระซุ้มกอ นะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ผมจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพิมพ์เขาไม่ใหญ่มากครับพี่นะครับ พิมพ์เขาไม่ใหญ่มากแต่ดูเนื้อดิพี่ออกเข้มเลย นะครับ ออกแดงเข้มๆเลยพี่แล้วดูนะครับนะ แล้วดูเนื้อหามวลสารครับนะแร่มะขามเป็นไงพี่คราบเทาๆขึ้นคุม นะครับคราบเทาๆขึ้นคุมองค์นี้ผมบอกเลยว่าสวยจริงนะครับ สวยจริง แต่ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะพี่ นะครับ ซุ้มกอองค์นี้นะไม่ใช่พิมพ์ใหญ่พี่ได้มาในตลับแบบนี้เลยนะครับ ได้มาในตลับแบบนี้เลยมาดูด้านหลังครับโอ้ยเป็นรอยเสี้ยนไม้ไปเนี่ยพี่นะครับเป็นรอยเหมือนรอยกระดานป่ะพี่เนี่ยแบบนี้ครับ รอยกระดานเฉียงๆใช่ไหมพี่เนี่ย นะครับมีเหมือนมีรอยกระดานครับแล้วดูเนื้อหามวลสารนะครับ แล้วดูเนื้อหามวลสารช้าๆชัดๆนะครับช้าๆชัดๆแบบนี้เลย นะแบบนี้เลยพี่ นะครับ องค์นี้ผมขอ 900 บาทนะครับ900 บาท องค์นี้ยังไม่ข้ามพันนะพี่นะขอ900แล้วกันนะเลขมงคล นะครับ มาดูสมเด็จครับพี่องค์ที่2นะครับ เป็นพระสมเด็จมาดูเนื้อครับว่าแห้งจริงไหมนะครับ มาดูเนื้อ นะครับ พระสมเด็จนะครับ ผมเป็นพิมพ์พิมพ์อะไรพิมพ์เส้นได้นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้ นะครับ เป็นพิมพ์เส้นได้เนื้อหามวลสารแบบนี้เลยพี่ เนื้อหามวลสารแบบนี้เลยครับนะช้าๆนะพี่นะส่องให้ดูแบบช้าๆช่วยกันพิจารณานะครับ ช่วยกันพิจารณาครับ มาดูด้านขอบข้าง นะครับ ขอบข้างครับพี่เป็นแบบนี้นะพี่นะดูครับ นะครับก่อนๆหน่อยขอบข้างนะครับ ขอบข้างก่อนๆหน่อย มาดูอีกฝั่งครับ นะโอ้พี่เห็นไหมเม็ดดำเนาะเม็ดขาวเม็ดเทา นะครับ มีแทบทุกเม็ดนะ มาดูด้านหลังครับ นี่เลยพี่ นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยพี่นะครับ มีเหมือนรูเข็มอะนะมีเหมือนรูเข็มแล้วก็มีรอยด้นๆน่ะนะรอยย่นๆด้นๆอะไรเนี่ย นะครับ นะนี่ครับมีเหมือนรูเข็มพุนเลยพี่นะ นะครับแล้วเนื้อสีก็ไม่เท่ากันด้วยนะองค์นี้ผมขอ550นะครับ550พี่550สมเด็จ นะครับ สมเด็จองค์นี้นะครับ องค์นี้ผมดูเป็นพระเนื้อดินของสุโขทัยนะเพราะเขาวินเทจมาเลยพี่ นะครับ เป็นพระ คล้ายๆพระร่วงอ่ะพี่ นะครับ เป็นเนื้อดินดำพี่นะครับ เป็นเนื้อดินดำครับ แล้วแห้งมาก นะครับ เป็นเนื้อดินดำและแห้งมากนะครับ องค์นี้ องค์นี้เนาะดูง่ายนะครับใครที่ชอบเนื้อดินนะผมว่าน่าจะเป็นของทางสุโขทัยนะแล้วดูวินเทจดิ นะครับแล้วดูวินเทจดิ นะองค์นี้ขอ700บาทพี่นะครับองค์นี้นะขอ700บาทพี่ดูง่ายนะครับเอาไว้ใช้ได้พี่พุทธคุณ นะครับน่าจะเป็นของทางสุโขทัยขอ700บาทนะครับองค์ที่3เนาะอันนี้ นะครับแล้วมาดูหลวงปู่ทวดครับพี่เนื้อว่านองค์นี้ครับเสียดายกระเทาะหน้านะครับโอ้โห นะเสียดายจริงๆพี่ดูพิมพ์ดินะครับนะกระเทาะหน้าเนี่ยโอ้โหกระเทาะบิ่นหน้าไปหน่อย นะครับแต่เนาะขอราคานิดนึงน้องขอ900บาทพี่เนื้อว่านองค์นี้ นะครับเนื้อว่านองค์นี้นะขอ900บาท นะโอ้โหดูพิมพ์ดูหน้าดิพี่นะไม่น่ากระเทาะเลยพี่นะแต่เนื้อว่านชัดเจนนะครับแต่เนื้อว่านชัดเจนพี่องค์นี้กระเทาะนิดนึงเนี่ยด้านขอบนี้ก็กระเทาะครับใบหน้าก็กระเทาะ นะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณกัน นะเอาไว้ใช้พุทธคุณกันนี่ดูด้านหลังครับพี่ เห็นไหมจัดจ้านเนาะ นะครับเนื้อหานี่สุดจริงๆนะครับองค์ดำนี่ขอ900บาทพี่นะครับ900บาท แล้วก็นะครับมาองค์นี้ต่อเลยนะครับอันนี้อาจจะเล่นไวหน่อยนะองค์นี้เป็นคล้ายๆเหมือนหลวงพ่อโตอ่ะนะครับด้านหลังเป็นมีหูในตัวด้วยนะครับนี่ดูความเก่าของเนื้อพระนะครับด้านหลังเหมือนมีหูนะพี่นะครับเหมือนมีหูร้อยในตัวเนี่ยแบบนี้เลยพี่กรอบเดิมๆนะกรอบเก่าๆนะครับกรอบเก่าๆก็ไม่กล้าแกะนะครับนะกลัวพระจะลั่นจะล้าวอีก นะครับ นี่ครับมาดูด้านหลังนี่พี่นี่ นะครับองค์นี้เอาไป600บาทนะครับ600บาท เนี่ยพระเขาลั่นเขาล้าวพี่เนี่ยเก่าแน่นอนนะครับแบบนี้แล้วก็ขอ600บาทพี่ นะครับ600บาท นะครับมาดูหลวงพ่อเงินบ้าง นะครับมาดูหลวงพ่อเงินบ้างนี่ครับ เนื้อหาเป็นไงตามุ้งขึ้นเป็นไงนี่ดูคราบแต่พระไม่สวยนะพี่พระคือสภาพนะครับไม่ได้ใช้แปรงปัดให้สึกนะพี่ดูคราบก่อนเนี่ยดูตรงหน้าเห็นไหมเขาจะเป็นตามุ้งขึ้นมาเลยนะครับไม่ใช่แบบใช้แปรงปัดเป็นรอยทิวแปรงปัดให้สึกนะครับ นะลองดูใบหน้านะครับสึกธรรมชาตินะพี่ นะครับสึกแบบธรรมชาตินะครับไม่ใช่แบบใช้เป็นรอยแปรงปัดให้แกล้งสึกนะครับ มาดูกันนี่รอยตะเข็บ นะครับ รอยตะเข็บตรงนี้ผมว่าเนื้อหาเขาเนาะแก่ทองมาเนี่ยนะแก่ทองรูปบวบอะมันเหลืองมากเลยพี่นะครับเนื้อเหลืองมากแล้วมีคราบตะกันแดงๆตามซอกด้วยนะ ครับนี่ครับตะเข็บอีกฟาก นะครับตะเข็บอีกด้านนึง นี่ครับด้านหลังเพานี้หล่อมาไม่สวยเลยนะดูดิ นะ ผ่านศึกอย่างโชคโชนมาเหมือนกัน นะครับผ่านศึกอย่างโชคโชนมาเหมือนกันองค์นี้ โอ้แล้วเนื้อเหลืองดีจริงๆนะเนื้อเหลืองดีจริงๆนะครับมาดูก้นเนี่ยนะครับมีร่องรอยการแต่งตะไบนะตะไบเก่าๆเลยพี่เห็นไหม นะครับร่องรอยการแทงตะไบเก็บตะไบเก่าๆเลยเนี่ยแล้วดูก้น นะครับแล้วดูรอยเดือดนะครับด้วยความคลาสสิกนะผมชอบความคลาสสิกดิเนี่ย เอา800พี่ขอ800บาทนะครับขอ800บาทหลวงพ่อเงิน นะครับมาดูพระเนื้อดินกันบ้างนะนี่ครับ เขาเรียกว่าขุนแผนครึ่งซีกใช่ไหมพี่นี่รอยลวดถักเนี่ยเห็นรอยลวดไหมพี่นะครับเห็นรอยลวดไหมแล้วดูเนื้อดินนะครับดูเนื้อก่อนเนาะก่อนที่ไปดูอะไรต่างๆดูเนื้อก่อนนะครับนี่ว่าดินแห้งจริงไหมถึงไหม นะครับนี่ตายังชัดอยู่เลยเนี่ย นะครับแล้วดูคราบนะครับไม่มีชื้นนะแห้งแก๊กนะตามซอกลึกๆนี่แห้งมาก นะครับแห้งสุดๆนี่ครับเนื้อหานะ เหมือนเขาเคลือบอะไรไว้ไหมพี่ทำไมออกสีน้ำตาลเนาะเนี่ยตรงหน้าอกเห็นไหมเขาจะมีรอยด่างๆเหมือนออกสีน้ำตาลเคลือบชะแลกก่อนหรือเคลือบอะไรไว้เนี่ย เหมือนเคลือบเลยเนาะเนี่ยพี่ลองดูดิ เนาะ เหมือนเคลือบยังไงไม่รู้เนี่ยนะครับเขาจะมีรอยแตกไหมไหนรอยแตกนะพี่รอยความแห้งอะนะไหมเหมือนเขาชุบหรือเขาเคลือบอะไรไว้เนี่ย นะครับด้านหลังเป็นรอยลวดพี่นี่ครับเห็นไหมเขาจะมีรอยแตกเลยแปลกดีพระองค์นี้ นะครับแปลกดีพระองค์นี้ เอา800 บาทนะครับเอา800 บาทพี่ นะครับสุพรรณบุรีใช่ไหมขุนแผนไข่ผาซีกเนี่ย นะครับองค์นี้มีรอยถักลวดเก่าๆมาเลยเนี่ยนะครับขอ800พี่นะขุนแผน ไปกันต่อนะครับไปกันต่อ เป็นพระกิ่งบ้างนะครับ กิ่งองค์นี้นะโอ้โหเนื้อแบบเนาะโอ้โห จี๊ดเลยนี่ครับมีตอกตรงเนี้ยผมไม่รู้เขาตอกว่าเหมือนภาษาจีนเลยนะเนี่ย เขาตอกเหมือนภาษาจีนเลยป่ะเนี่ยลองดูดิฮะเหมือนตัวหนังสือจีนเลยนะครับเหมือนตัวหนังสือจีนเลยนะดูดิฮะสองโค้ดเนี่ย หรือว่าผมมโนไปเองเหมือนตัวหนังสือจีนจริงๆนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมแบบช้าๆช้าๆให้พวกพี่ได้ช่วยกันพิจารณาผมว่าเหมือนหนังสือจีนนะ เนี่ยตอกอย่างเงี้ยเหมือนหนังสือจีนเลยที่เป็นตัวแบบคล้ายๆเป็นมุ้งอะ <laughs> นะตัวหนังสือจีนเนี่ยนะผมว่าน่าจะใช่นะ แล้วเป็นคล้ายๆก้นถ้วยด้วยนะเป็นคล้ายๆก้นถ้วยด้วยเป็นแอ่งๆลงไปแล้วมาดูผิวพรรณขององค์พระดีพี่ นะครับกิ่งองค์นี้ยังไงก็ยุค24อยู่แล้วพี่นะครับเนี่ยผิว นะผิวแบบนี้ทำไม่ได้นะ <laughs> ทำไม่ได้ยุคยังไงยุค24แน่นอนครับแต่24อะไรเท่านั้นเอง แต่วัดไหนผมก็ไม่รู้อีกแหละนะแต่ดูความเก่าให้ได้ นะครับแล้วอุดตรงนี้ด้วยนะแล้วอุดตรงนี้ด้วย อุดสะโพกอุดสะโพกเนี่ยดูด้านหลังเนี่ยผิวเปิดๆหน่อยพี่ดูเนื้อดิ นะ เนื้อเขาเป็นผูนะครับเนี่ยดูเนื้อครับ เก่าจริงๆนะครับแล้วก็จะมีเนาะร่องรอยการแทงตะไบเก่าๆเนาะเนี่ยเก็บรอบองค์เนี่ยยังมีริ้วรอยตะไบอยู่นะเนี่ยครับยังมีริ้วรอยตะไบบางๆอยู่นะเพราะว่าพระเขาก็ใช้ช้ำเนาะนะใช้ช้ำอยู่เหมือนกันนะครับสภาพพระก็ไม่ได้สวยมากนะครับไม่ได้สวยนะแต่ได้ความคลาสสิกพระกิ่งนะพระกิ่งนี่ขอหลักพันนะพี่นะขอ1,500นะครับพระกิ่ง นะครับพระกิ่ง แล้วองค์นี้ครับพี่เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาองค์นี้นะครับลงรักแดงนะ องค์นี้ลงรักแดงนะครับเป็นเนื้อดินพี่ นะครับเนื้อดินลงรักแดงขอ500 บาทนะครับขอ500 บาทเนี่ย นะครับเนื้อแดงเอ้ยรักแดงครับพี่รักแดงเนื้อดินนี่เนื้อดินนะพี่นะนี่ดูเนี่ย นี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อดิน ฐานสูงแบบนี้ใช่ปู่เอี่ยมไหมเนี่ยฐานสูงแบบเนี้ย นะครับรักแดงเก่าๆแล้วเป็นเนื้อดินด้านใน นะส่วนมากผมจะเป็นเนื้อเจอเนื้อผงเนาะไม่งั้นไม่ผงก็ไม้อะนะครับพระปิดตาโซนแบบทรงแบบนี้นะครับไม่เป็นไม้แกะฐานสูงก็เป็นพวกเนื้อผงคุกลักอะไรเงี้ยนะแต่เนื้อดินไม่เคยเจอนะนี่ก็เพิ่งเป็นองค์แรกนะครับ ที่เป็นเนื้อดินนะแล้วเก่าดีพี่นะครับขอ500 บาท ใครเผื่อใครรู้ที่นะครับเผื่อใครรู้ที่นี่องค์นี้ใช่วัดปราสาทไหมแล้วดูความคมขององค์พระดินะครับผมว่าน่าจะเป็นวัดปราสาท นะครับดูเนื้อหามวลสารก่อนดิพี่ว่าใช่วัดปราสาทไหมดูดิ ครับเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรเดีย ผมก็ไม่เป็นกับเขานะครับลองดูพี่นี่ นะช้าๆชัดๆครับดูดิ ว่าน่าจะเป็นวัดปราสาทนะ แล้วดูบัวดิคมกริบเลยพี่นะครับบัวนี่เป็นเหลี่ยมขึ้นมาเลยพี่เป็นสันเป็นนูนเป็นเหลี่ยมขึ้นมาเลยนะครับบัวท่านนะครับดูดิข้อขาข้ออะไรนะพี่นะโอ้ดูความคมองค์พระคือองค์เนี้ย คือถ้าพูดถึงความจริงนะคือว่าสวยเลยนะ เนี่ยคือว่าสวยเลยพี่เนาะองค์นี้นะสวยเลย นะดูด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเนื้อหามวลสารนะครับนะไม่ใช่แบบทั่วไปอะพี่นะ เนี่ย นะเขาจะมีเนื้อหามวลสารดีอะองค์นี้ขอ 1,000 บาทพี่ นะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้ขอ 1,000 บาทนี่ดูนี่ดูรูเสียบเนี่ย เสียบก็ธรรมชาติเนี่ยพี่เห็นไหมไม่ใช่รูเล็กแบนๆเล็กๆนะอันนี้คือแบบเสียบแบบธรรมชาติอะดูดิ เนี่ยแล้วดูเนื้อหามวลสารดูดิแม่มีแดงๆดำๆขาวๆอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยพี่นะครับเต็มในเนื้อเลยเนี่ยนะครับแน่นๆสวยๆขอ 1,000 บาท นะครับอ่ะมาดูพระองค์นี้บ้าง นี่ ที่เขาเรียกว่าพระแก้บนไหมเนี่ยแล้วดูทองดิทองเขาเดิมไหมพี่ลองดูทองดูรักดิ นะดูรักแดงดิใช่รักหรือชาติเนี่ยอะไรเนี่ย แล้วทองดูดิเนี่ย นะเขาบอกให้ซื้อแบบนี้ไปดูอะไรนะเป็นตัวอย่างเหรอเนี่ย อุ้ยนะครับ เอา600พี่นะแบ่งกันไป ขอ600 บาทดูดิ แล้วก้นนี่พี่มีอุดนี่เห็นไหม นะครับมีอะไรดำๆเนี่ยใช่ดินดำไหมหรือผงพุทธคุณเขาที่อุดไว้เนี่ย น่าจะเป็นดินดำนะครับผมว่าน่าจะเป็นดินนะ เนี่ยที่อุดอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นดินนะครับนะ ดำๆเนี่ย นะครับเอาไป600พี่นะครับเขาเรียกพระแก้บนใช่ไหมเอา600นะครับเอา600 บาท นะแล้วก็เอารูปหล่อบ้าง นะครับรูปหล่อบ้างเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ลองดูร่องรอยดิ นะครับเป็นหล่อโบราณนะพี่หูตะไบแบบ ตกแต่งทั่วองค์ นะครับเป็นพระหล่อโบราณอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับเป็นหล่อโบราณนะพี่นะ ใช่หลวงพ่อเขียนไหมพี่แบบเนี้ย เนาะเหมือนหลวงพ่อเขียนเลย เนี่ยเห็นไหมร่องรอยการเก็บตะไบนะครับเก็บทั่วองค์ครับพี่ร่องรอยการเก็บตะไบนะดูดินะครับแทงทั่วองค์เลย นะครับแทงทั่วองค์เลย นะองค์นี้ขอ600 บาทเหมือนกัน นะครับขอ600 บาทเหมือนกันนะเป็นรูปหล่อโบราณนะครับเป็นรูปหล่อโบราณ <coughs> นะครับแล้วก็มีนี่ครับมเหสวน นะครับมเหสวนเนื้อชินพี่ นะครับมเหสวน เนื้อชินนะครับ เนื้อชินหน้าเดียวนะองค์นี้นะครับ หน้าเดียว อยู่ในเลี่ยมเก่าครับหน้าเดียวด้วยนี่ครับ นะอยู่ในเลี่ยมเก่าหน้าเดียวด้วย นะครับองค์นี้ขอ800 บาทพี่นะครับมเหสวน นะครับองค์นี้ขอ800 บาทนะครับหน้าเดียวมเหสวนหน้าเดียวนะ ขอ800 บาทนะครับ อ่ะซุ้มกอ นะฮะอันนี้ก็อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะไม่มีการงัดแต่อย่างใดเลยนะดูได้ด้านหน้าด้านเดียวด้วย นะครับดูได้ด้านหน้าด้านเดียวด้วยแล้วดูเนื้อครับ ซุ้มกอพี่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลย แต่ห่วงเขาหักไปอ่ะเนี่ย ห่วงเขาหักไปอ่ะ ซุ้มกอ นะครับซุ้มกอเอา600 บาทนะครับซุ้มกอขอ600 บาทนะ อยู่ในกรอบเนี่ยพี่นะครับอยู่ในกรอบเก่าๆเนี่ยขอ600 บาทนะครับซุ้มกอ แล้วก็ นะครับองค์นี้ องค์นี้ คล้ายๆผงสุพรรณนะพี่เนาะนะครับเป็นพระเนื้อดินละเอียดแล้วคล้ายๆผงสุพรรณแล้วดูมือดิครับดูการวางมือนะดูความผิว นะคล้ายๆผงสุพรรณนะใช่ไหม และอยู่ในกรอบด้วยเนี่ย หรือเป็นพระอะไรเนี่ย เนี่ยกรอบเก่าๆเลยพี่ไม่รู้ <laughs> ผมเรียกพระอะไรคล้ายๆผงสุพรรณน่ะนะครับผมก็เรียกว่าคล้ายๆผงสุพรรณแล้วกัน นะครับเป็นพระเนื้อดินครับพี่ออกน่าจะออกสุพรรณบุรีนี่แหละนะครับแล้วหลังลายนิ้วมือด้วยดินะครับแล้วหลังลายนิ้วมือด้วยนะครับแล้วอยู่ในกรอบพลาสติกเลี่ยมเดิมๆมาเลยนะครับอยู่ในกรอบพลาสติกเลี่ยมเดิมๆมาเลยแบบนี้ นะครับผมก็ไม่รู้จะเรียกพระอะไรดีนะลองดูครับแต่ผมดูโอเคเลยองค์เนี้ย นะดินดีอะไรดีพิมพ์ดีทรงดีเนื้อก็แห้ง นะครับเนื้อก็แห้ง นะเอาไปหลักร้อยแหละพี่นะเอาไปหลักร้อยแหละเอาไป800พี่ นะครับขอ800 บาท นะขอ800 บาท นี่เนื้อดินอีกแล้วต่อเนื่องไปเลยเสน่ห์จันทร์ใช่ไหมพี่นะครับใช่ไหมพระนางเสน่ห์จันทร์ไหมแล้วดูคราบโอ้โหฟองขึ้นดิพี่นี่ดูรอยฟองเนี่ย เห็นไหม ฟองกุป่ะแบบเนี้ย โอ้โหพระองค์นี้แม่งมีเสน่ห์เลยล่ะพี่เอ้ยนะมีเสน่ห์เลยนี่ถ้าฟองขึ้นแบบนี้นะ ไม่ค่อยมีให้เห็นด้วยนะครับเป็นนางเสน่ห์จันทร์ นะครับเป็นนางเสน่ห์จันทร์นี่ดูด้านหลังนี่ นะครับก็ไม่ค่อยมีให้เห็นเนาะเนี่ยเป็นฟองขึ้นฟองกุป่ะนะครับฟองกุไหม นะผมพยายามจะซูมให้ดูช้าๆชัดๆนะครับ น่าจะเป็นฟองกุไหมพี่เนี่ยแบบเนี้ยนะครับเขาฝ้าเนาะ นะครับเขาฝ้าเหลือเกินเลยนะผมพยายามจะให้ดูเนื้อชัดๆเนี่ย ว่าเนื้อดีจริงไหมอ่ะเนี่ย อันนี้ขอ 1,500 บาทพี่ นะครับขอ 1,500 บาทพระสวยเลยเนี่ยนะครับหน้าตาจมูกปากยังติดอยู่เลย แล้วอยู่ในกรอบเนี่ยเห็นเส้นคอพี่เห็นไหมเห็นเส้นคอไหม3เส้นยังขึ้นคมชัดอยู่เลยพี่นะครับ นะคอ3เส้นยังขึ้นคมชัดเลยเนี่ย 1,500 บาทพี่ นะครับขอ 1,500 บาท นะ แล้วก็ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะเป็นเนื้อ คล้ายๆเนื้อชุบรักเหรอเนี่ย ไม่เคยเห็นครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะ ครับ นะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่นะครับเป็นเนื้อชุบรักนะครับแล้วรักไข่ขึ้นเลยเนี่ยดูเนี่ย นะคราบขาวๆนี่คุมเลยเนี่ยนะครับ แห้งแก๊ก แห้งจริงๆนะครับนี่ดูเนื้อด้านในเนี่ยนะครับนี่เป็นเนื้อผงครับจริงๆด้วย นี่เห็นไหม นะครับเนื้อมวลสารเนาะ เนื้อชัดเจนพี่นะครับดูความเก่าของเนื้อนี่ดูนี่ นะครับองค์นี้ก็ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันองค์นี้เอา 2,500 พี่นะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ นี่แล้วดูก้นเลย เป็นพิมพ์ขี้ตาพี่นะครับของแปลกๆไว้ใจผมได้นะครับไม่ค่อยมีให้เห็นนะพิมพ์นี้แบบนี้นะไม่มีให้เห็นเลยขอ 2,500 ครับ นะครับขอ 2,500 แล้วก็ยอดธงนะครับแล้วก็ยอดธงพี่ โอ้โหกุไหนแล้วดูไข่ขึ้นซะขนาดนี้พี่ พระมีอายุแน่นอนนะครับพระมีอายุแน่นอนไปหากุเอาเองเลย นะครับพี่ไปหากุได้เลยแบบนี้นะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วเนาะไขขึ้นแบบนี้เลยพี่แล้วด้านหลังนะนี่ครับนะเขาเรียกอะไรนะไอแผ่นกรอบอะที่อยู่ด้านหลังอะนะติดองค์พระมาด้วยเลยพี่นะผมยังไม่ได้เอาออกเลยเนี่ย แล้วดูเนื้อดิพี่ล้าวลานเลยนะ แล้วดูเนื้อล้าวลานองค์นี้ขอราคานิดนึง นะครับองค์นี้ขอราคานิดนึงนะพี่นะ นะครับขอราคานิดนึงองค์นี้ขอที่ 2,500 บาทเหมือนกันยอดธงนะครับเอาไว้ใช้ได้เลยเนี่ยองค์นี้นะครับ 2,500 บาทนะครับยอดธง นะครับกับยอดธงนะพี่นะ แล้วก็มาดูองค์นี้ครับพี่นะครับนางพระยานะครับเดี๋ยวอยู่ในกรอบนะเดี๋ยวจะแกะให้ดู นะเดี๋ยวจะแกะให้ดู ดูครับเนื้อหามวลสารเป็นยังไง นะเนื้อหามวลสารเป็นแบบไหน นี่เลยพี่แล้วดูเนื้อดินะครับแล้วดูเนื้อดิ นะครับแล้วดูเนื้อดิ นะเป็นไง นะครับให้เนื้ออธิบายให้เห็นเลยนี่เป็นไงดูเนื้อดิ นะครับกวดเป็นไงรอยให้เห็นเลยไหม นะครับรอยให้เห็นเลยไหมดูดิ นะครับนางพญาดูดินี่ครับ เอา900 บาทพี่นะครับเอา900 บาทเนี่ยดูคราบด้านในเห็นไหม นะเข่าโค้งเป็นไงมือเป็นไง นะครับด้านในก็จะมีคราบเนาะคราบแบบคราบดินบางๆเนาะคราบกุอะนะลึกๆอะพี่ นะครับแล้วดูด้านนี่ก้นเนี่ยนะครับฐานเนี่ย นะครับเนื้อเขาจัดดีนะครับเนื้อเขาจัดจริงๆนี่ดูด้านหลังครับมีลายนิ้วมือด้วยนี่ ลายนิ้วมือห่างๆไหมเนี่ยดูดิดูเส้นลายนิ้วมือดิพี่ห่างไหม ฮะเส้นลายนิ้วมือห่างไหมดูดิ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันพี่อยู่ในกรอบนะเนาะ นะเนื้อหาสวยดีขอ900 บาทไม่ข้ามพันนะครับไม่ข้ามพัน เอานี่องค์นี้ครับองค์นี้ก็มาเลี่ยมแบบนี้นะพี่ผมก็ไม่เป็นหรอกเนี่ยเขาเลี่ยมมาแบบนี้ก็ได้มาแบบนี้เลย นะครับเป็นพระ อ๋อ หูยานเนาะเป็นพระหูยานพี่ นะครับองค์นี้ก็ก่อนอยู่พอสมควร นะครับเป็นเนื้อตะกั่วด้วย นะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับก่อนอยู่พอสมควรพี่ นะครับก่อนอยู่พอสมควรนะครับห่วงหายไปแล้วดูด้านหลังดิพี่นะครับเป็นแอ่งลึกลงไปนะครับแล้วดูเนื้อ นะครับเป็นแอ่งลึกลงไปแล้วดูเนื้อองค์นี้ขอ 1,500 บาท องค์นี้ขอ 1,500 บาทครับกับความคลาสสิกแบบนี้เลย นะครับกับความคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับลึกมากพี่ด้านหลังนะเป็นหลังมันคล้ายหลังแบบเลยลึกมากนะครับลึกมากด้านหลังนะลึกสุดๆนี่เป็นพระหูยานที่แบบนะ คลาสสิกดีขอ 1,500 บาท นะครับสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่เป็นพระซุ้มกอเป็นพระซุ้มกอพิมพ์แผงอะแล้วเขาตัดออกมาที่เป็นองค์อะพี่นะเป็นพระซุ้มกอแผงอันนี้ก็ดูง่ายครับนี่ครับเป็นพระซุ้มกอแบบแผงตัดอะนะเป็นแผงนะเป็นแผงแผ่นๆใหญ่ๆครับแล้วตัดซอยเป็นทีละองค์อะพี่ นะเอาไว้ใช้พุทธคุณครับเขาเรียกว่าเป็นแผงตัดอะเนาะเนี่ยพี่ลองดูเนื้อดิ นะครับเนื้อกุนะครับเนื้อกุก็จะเป็นดินส้มๆเนาะเนี่ย ชัดเจนพี่นะครับชัดเจนนี่ดูเนื้อเนี่ย นั่นแร่มะขามเนี่ยเห็นไหม นะครับชัดเจนครับพี่กำแพงเพชรแน่นอนนะครับเป็นซุ้มกอพิมพ์แผงอะที่เป็นแผงเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะแล้วก็ตัดไปเป็นองค์นะครับ องค์นี้ผมขอ800 บาทนะครับ800 บาทรายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายนะครับขอ800 บาทพี่นะพี่ๆท่านใดสนใจพระองค์ไหนนะครับสายตรงเข้ามาหาผมได้โดยตรงเลยพี่นะครับสายตรงเข้ามาหาผมได้โดยตรงเลยนะพี่นะ นะครับมีเก็บปลายทางให้นะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะพี่นะขอบคุณพี่ๆทุกท่านฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีพระเด็ดๆมาให้ชมเรื่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ